นะวันนี้มีสอบอารมณ์อีกหนึ่งวันนะสำหรับโยมที่เข้าคอร์สออนไลน์กันอยู่นะ วันนี้มีโยม โทรมาเล่าสภาวะให้ฟังนะเป็นโยมที่ช่วยงานวัดมานานแล้ว แล้วก็บอกว่าวันนี้เพิ่งเห็น เออมันเกิดที่ไหนมันดับตรงนั้นอะไรเงี้ยนะ อารมณ์กระทบทางตาก็ดับไปทางตาอารมณ์กระทบทางหูก็ดับไปทางหูอะไรเงี้ยอย่างรวดเร็ว เพิ่งรู้ว่าไอ้ที่ตัวเองฝึกอยู่นี่มันติดอยู่แค่คำบริกรรม มันเข้าไปไม่ถึงตัวอาการจริงๆเพิ่งเห็นจริงๆอันนี้ว่ารู้อาการเป็นยังไง ให้ฟังแล้วก็ขำโอ้ ตามภาษาคนคุ้นเคยก็จะบอกมึงไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย พูดจนปากจะฉีกถึงหูอยู่แล้ว มันแปลกนะถ้าปัญญามันยังเข้าไม่ถึงนี่พูดให้ตายก็ไม่เข้าใจนะ ทั้งที่ บางคนก็เออพอฟังแล้วก็ไปทำตามแล้วก็ ภาวะก็เปลี่ยนแปลงรวดเร็วแต่บางคน ก็เลื่อยเปื่อยเฉยแฉะอะไรก็ไม่รู้นะเวลาปฏิบัติภาวนานะไม่ไปหน้าไม่มาหลัง ซึ่งนี่เป็นเรื่องของ ปัญญาที่เราสั่งสมมาซึ่งก็ เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะมันมีถึงบอกว่าไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องวัดได้ นะเคยมีโยมมาบอกให้อาตมาเขียนหลักสูตรการภาวนา ให้เขียนนะเขียนได้แต่เขียนแล้วมันจะทำอย่างนั้นได้ไหมนะ พอสภาวะถึงตรงนี้พอปฏิบัติถึงตรงนี้จะต้องมีสภาวะอย่างนี้มันจะมีได้ยังไง บางคนมันปัญญาไม่ถึง นะ มันไม่มีทางที่จะหาหลักสูตรเร่งรัดอะไรมาจากไหนได้เลยนะ ไม่มีทางลัดนะการภาวนาเนี่ย มีแต่จะต้องมีความเพียรสั่งสมไปให้มันต่อเนื่องเนืองๆไปแค่นั้นนะถึงจะได้ นะไม่งั้นพูดให้ตายก็ไม่เข้าใจถ้าปัญญาเข้าไม่ถึงนะ แล้วไม่ได้เกี่ยวกับความรู้ทางโลกซะด้วยนะ นะ ไม่เกี่ยวว่าความรู้ทางโลกสูงหรือต่ำไม่เกี่ยวทั้งนั้นนะ บางทีตาสียายสาอะไรภาวนาก้าวหน้ามากกว่าซะอีกนะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละที่เรา หมั่นพินิจพิจารณาตัวเองอยู่เนืองๆไหม นะรู้กายรู้ใจทีนี้รู้กายรู้ใจก็ไม่ได้แปลว่าไปให้รู้ตัวกายตัวใจนะ นะพยายามที่จะหาคำมาอธิบาย เช่นรู้กายไม่ใช่รู้กูเงี้ยนะ ฟังยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะมันก็กูอยู่ดีนะดูที่อะไรก็กูกูนั่งกูเดินกูนอนอย่างเงี้ย นะ มันไม่ได้เข้าไปรู้อาการของกายจริงๆคืออาการที่กายมันเคลื่อนไหวอยู่ มันเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงอยู่มันมีอารมณ์มากระทบอยู่ทางประสาทสัมผัส ทั้งห้าเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างเงี้ยนะ นะอะไรกระทบปุ๊บมันก็สมมติก็พุ่งขึ้นมารับทันทีเลย เสียงนกร้องเสียงมอเตอร์ไซค์ เห็นคนโน้นเห็นคนนี้อะไรเงี้ย นะ พออาหารแตะปากก็อร่อยดีเอ๊ะนั่นก็น่ากินไอ้นี่ก็น่ากินแทนที่จะรู้อาการเคี้ยวอาการกลืนอาการที่รสกระทบลิ้นอย่างเงี้ยนะ นะ ผัสสะที่กระทบลิ้นรู้สึกยังไงรสกระทบลิ้นรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยนะ นะเพราะในคำว่ารู้อาการรู้อาการเนี่ยพูดง่ายแต่เข้าใจยากจริงๆนะไม่ใช่เรื่องง่าย นะแต่ถ้าเข้าไปรู้อาการนี่จริงๆเมื่อไหร่ทีนี้มันจะ เห็นถึงความเกิดดับที่มันชัดขึ้น ไอ้คำว่าเกิดดับนั่นแหละคือเบื้องต้น ของวิปัสสนา นะถ้าไม่เห็นความเกิดความดับมันจะไปรู้เรื่องอะไรนะ มันก็ติดสมมุติกันอย่างนั้นแหละนะ เป็นเรื่องยากอย่างนั้น อย่าลืมว่า เราติดสมมุติกันมายาวนานไม่รู้กี่กับกี่กันแล้วนะ เบื้องต้นเบื้องปลายมันไม่ได้ติดอยู่แค่สมมุติกันอยู่นี่แหละ ในการที่จะเข้าไปเห็นตัว สภาวะจริงๆเนี่ยมันแสนเข็ญนะ แต่ว่าไม่ใช่แปลว่าทำไม่ได้ทุกคนทำได้นะบางคนก็ต้องอาศัยการบ่มเพาะ นะอาศัยเวลา นะอาศัยการเฝ้าสังเกตซ้ำแล้วซ้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกนะเหมือนกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์นั่นแหละ นะทดลองมาเป็น ร้อยครั้งพันครั้งกว่าจะได้ผลที่น่าพอใจออกมานะ ผลบางอย่างก็เกิดจากความไม่ตั้งใจที่ใช่มันเกิดแต่มันดัน เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็กลายเป็นผลที่ดีขึ้นมา กลายเป็นผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นตามมาอะไรเยอะแยะในทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีอะไรต่างๆพวกนี้นะ นะแต่ทางพุทธศาสตร์นี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ ทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่อย่างนั้นแหละ จนกระทั่งมันเริ่มเห็นผล นะผลในแต่ละวันที่มันจะแสดงออกมาให้เห็นมันก็ต่างกันไปแล้วแต่ กำลังของสมาธิกำลังของสติกำลังปัญญามีองค์ประกอบเยอะแยะ ที่จะเข้าไปเรียนรู้เนี่ยนะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเรา นะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความเพียรต่อเนื่องเนืองๆมากพอ นะบางคนขยันก็จริงแต่ว่าไม่ได้รู้ที่อาการจริงๆเนี่ยนะ ก็ไม่ไปไหนมาไหนถามทีไรก็พยายามรู้กายรู้ใจ พยายามรู้กายรู้ใจอยู่อย่างนี้นะเมื่อไหร่จะเลิกพยายามทีก็ไม่รู้ <laughs> นะมันไม่เป็นธรรมชาตินะบางทีเป็นอย่างนั้น เพราะถ้าของจริงเนี่ยมันไม่ต้องพยายามนะมันรู้มันเองโดยธรรมชาติอย่างเงี้ย ดูแล้วก็วางดูแล้วก็วางแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้อง ไปยุ่งอะไรกับมันสักอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรที่จะเข้าไปกะเกณฑ์กับมันได้สักอย่างนี่นะ นะอันนั้นคือของจริง นะเพราะฉะนั้นให้ไปสังเกตดู นะมันไม่ใช่แปลว่าต้องมานั่งหลับตาอยู่ที่วัดนะไม่ไม่ได้เกี่ยว นะสังเกตดูทั้งวันนี่แหละทำอะไรอยู่ก็รู้อยู่ทั้งวันรู้อยู่ทั้งวันเนี่ยถ้าเราทำต่อเนื่องเนืองๆเนี่ยแล้วรู้อย่างถูกต้องนะรู้ที่อาการของมันนะรู้อยู่ที่พฤติกรรมของกายของใจนะ นะอย่างที่มันเป็นจริงๆเนี่ยทีนี้มันถึงจะเห็นของจริงทีนี้มันจะค่อย ละไอ้ตัวสมมติออกไปทีละนิดทีละนิดนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะเราติดมานานแล้ว นะ ที่จริงแล้วมันก็ไม่มีเราติดที่ไหนก็อุปทานนั่นแหละมันก็ไปยึดของมันอยู่มันก็ทำงานอยู่โดยธรรมชาติของมันนั่นแหละ นะแต่ว่าพอปัญญามันไม่เข้าไปเห็นเนี่ยมันก็ละไม่ได้แค่นั้นเอง มันก็ไม่รู้ของจริงรู้อยู่แต่มันไม่ได้รู้ของจริงที่บอก นะฮะไอ้ที่รู้อยู่เนี่ยมันรู้อยู่นะแต่มันไม่ได้รู้จริง รู้อะไรอยู่ก็ไม่รู้นะแต่อะไรมันรู้อะทีเนี้ยปัญญารู้หรืออวิชชารู้เนี่ยนั่นนั่นคือปัญหานะ มันวิชาหรือมันอวิชชาอย่างนั้น บอกแล้วอวิชชามันก็รู้นะไม่ใช่ไม่รู้มันรู้ว่าฉันกำลังทำโน่นฉันกำลังทำนี่ฉันกำลังคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็รู้แต่รู้แบบอวิชชาไง นะ รู้แล้วก็ยึดก็ถืออยู่อย่างนั้นแหละนะ ติดอยู่ในเรื่องสมมติอยู่อย่างนั้น อันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องไปค่อยๆหมั่นสังเกตดูเอา นะจริงก็พูดมาเป็นล้านครั้งแล้วล่ะนะไอ้เรื่องพวกนี้พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ถึงบอกว่าเรื่องของกรรมฐานไม่มีเรื่องใหม่หรอกพูดวันไหนก็ซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นั่นแหละครูบาอาจารย์ไหนก็พูดคล้ายๆกันไปหมดนี่นะ วันนี้ฟังแล้วก็ค้ามโอ้ยไปอยู่ไหนมา โอ้ยฟัง หลวงพ่อเทศให้ฟังเหมือนที่พระอาจารย์เทศเลย <laughs> มันไม่เหมือนได้ยังไงมันก็เรื่องเดียวกันในกรรมฐานเนี่ย เออแต่บอกว่าต้องไปนั่งปลุกเสกอะไรเอออย่างนั้นไม่เหมือนแน่ เพราะฉะนั้น ถ้าเราว่าตามหลักของพระพุทธเจ้าจริงๆถ้าเราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยนะมีครูบาอาจารย์คือ พระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยก็พูดเรื่องเดียวกันนั่นแหละจะสายไหนก็ช่างไอ้ที่เราเรียกแบ่งเป็นสายนู้นสายนี้อะไร ครูบาอาจารย์ที่ไหนก็พูดอยู่เรื่องเดียวกันนี่แหละ นะให้รู้สึกตัวให้มีสติสัมปชัญญะ นะให้นั่งสมาธิ อะไรเงี้ย ให้มีความเพียรต่อเนื่องอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะครูบาอาจารย์ไหนก็พูดเรื่องเดียวกัน นะแล้วแต่ว่าท่านจะไปสรรหาคำพูดอะไรที่จะมาสื่อสารให้ ลูกศิษย์ลูกหาเข้าใจ พูดออกไปก็ร้อยคนเข้าใจสักคนนี่ถือว่าดีแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องง่าย นะมันถึงบอกว่าไม่มี คือหลักสูตรที่พระเจ้าเขียนได้หมดแล้วล่ะตรัสได้หมดแล้วไม่ต้องไปหาหลักสูตรใหม่นะมาว่านะ นะพระเจ้าบอกไว้หมดแล้ว เพียงแต่ว่าไปทำความเข้าใจกับสิ่งที่พระเจ้าสอนเนี่ยให้รู้เรื่องจริงๆอย่างนี้นะ ถ้ามันเข้าใจได้จริงๆเมื่อไหร่เนี่ยมันก็หมดเรื่องแต่ถ้ายังไม่เข้าใจเลยนะก็ ยังงงอยู่นะแล้วก็วิ่งหาครูบาอาจารย์อยู่กันไม่จบไม่สิ้นไม่เลิกไม่ลาติดนู่นติดนี่ อีลุงตุงนังไปหมดเนี่ยนะ มันก็ค่อยๆทำค่อยๆฝึก นะบางทีนั่งฟังโยมส่งอารมณ์แล้วก็ <sighs> เหนื่อย นะก็เลยว่าตามสบายโยมค่อยๆไปนะอาตมาไม่รีบหรอก นะค่อยๆรู้ไป นะเพราะว่าเร่งก็เร่งไม่ได้นะ นะ ไม่ต้องอะไรมาก เวลาเรา จะเดินจะนั่งจะหยิบโน่นจะวางนี่นั่งดูที่รู้เลยมีสติไม่มีสตินะไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากหรอก นะคนมีสติก็จะแสดงกิริยาการออกมาแบบนึงนะคนที่ขาดสติก็แสดงกิริยาการที่มันบ่งบอกได้ให้เห็นชัดเจน จะพูดจะจาอะไรออกมานี่บอกให้รู้ได้เลยสภาวะภายในเป็นยังไง พออ้าปากพูดนินทาคนโน้นนินทาคนนี้พูดแต่เรื่องคนโน้นนี่แปลว่าไม่ได้ดูตัวเองเลยวันๆหนึ่งไม่ได้เห็นตัวเองเลย นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตัวเองอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเข้าเนี่ยมันจะค่อยเข้าใจชัดเจนขึ้นมาเอง นะแล้วมันจะเลิกร่ำไรวุ่นวายพูดเรื่องชาวบ้านชาวเมืองเขาเพราะอะไรเพราะมันเห็นแล้ว นะ มันไม่มีเวลาที่จะต้องไปยุ่งกับคนอื่นเราไฟกำลังไหม้หัวตัวเองอยู่ไปเที่ยวดับไฟบนหัวชาวบ้านเขาเพื่ออะไร ดับไฟบนหัวตัวเองก่อน ตัวเองก็ทุกข์จะตายแล้วไปเที่ยว วิพากษ์วิจารณ์คนนู้นคนนี้ร่ำไรอยู่ นะ อันนี้มันบ่งบอกไม่ว่าจะเป็นกิริยาการคำพูดคำจาเนี่ยบ่งบอกถึงสภาวะภายใน นะเพราะฉะนั้นถ้า เราฝึกฝนดูตัวเองอยู่บ่อยๆเนี่ยมันจะค่อย หมดเรื่องจะพูดขึ้นมา เห็นสภาวะบางทีไม่รู้จะไปเรียกชื่ออะไรมันนะ ไม่มีเรื่องที่ยังต้องจะต้องไปพูด นะบางทีไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟังเล่าไปพูดไปคนอื่นก็ไม่รู้เรื่องด้วยเหมือนคนบ้าอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะ นะก็เงียบๆไปดูตัวเองไปนะ นะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยอยู่เนืองๆฝึกตัวเอง รู้อาการจริงๆอาการนี้มันเป็นอยู่บ่อยๆนะอาการของจิตเป็นยังไงล่ะ นะจิตมีโทสะก็รู้จิตมีโทสะจิตมีราคะก็รู้จิตมีราคะ นะอ่านแล้วอ่านอีกสวดแล้วสวดอีกพูดแล้วพูดอีกอะไรเงี้ย นะกูก็ยังไม่เห็นอยู่ดี นะพอโทสะเกิดขึ้นมาอะไรกูโกรธ <laughs> กูโกรธทุกทีไม่ใช่โทสะมันเกิดแล้วมันก็ดับไปนะมีเหตุให้มันเกิดแล้วมันก็ดับไป พอราคะเกิดกูมีราคะขึ้นมาทุกทีเลยนะกูฟุ้งทุกทีอะไรเงี้ย ที่ความฟุ้งมันไม่ได้มีกูอยู่ไหนหรอกฟุ้งก็มีเหตุปัจจัยให้มันเกิดเกิดแล้วมันก็ดับ มันสงบไม่สงบมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เกิดแล้วก็ดับอยู่แค่นั้น ไม่มีใครต้องเป็นอะไรทางนั้นเลย นะพอมีกูโผล่มาทีไรยุ่งทุกทีเนี่ยนะ นะพอฟุ้งก็รำคาญตัวเองไม่รู้จะนั่งไปทำไมนั่งไป ไม่มีประโยชน์หาข้ออ้างสารพัดนะ นะโยมไม่ถนัดเรื่องนั่งสมาธิเท่าไหร่ ถนัดเดินจงกรมมากกว่านะคุณ <laughs> เพราะอะไรเพราะมันมีกูเข้าไปยุ่งด้วยแค่นั้นเอง ก็นั่งเฉยๆนี่เนี่ยมันยากตรงไหนนั่งแล้วก็ดูตัวเองเฉยๆเนี่ยนะมันจะสงบไม่สงบก็ดูมันอยู่เฉยๆเนี่ยนะยุ่งอะไรกับมัน นะฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้งดิ นะมันง่วงก็รู้ว่ามันง่วงไปอะไรเงี้ย แล้วมันจะค่อยเข้าใจขึ้นมาเอง เข้าใจเมื่อไหร่เมื่อจิตมาเริ่มไปสลัดไอ้ตัวสมมุติทั้งหลายสมมุติบัญญัติทั้งหลายที่เราติดกันอยู่มาไม่รู้กี่กับกี่กันเนี่ยค่อยๆสำลอกค่อยๆขัดเกลาค่อยๆขูดมันออกมาทีละนิดทีละหน่อย มันค่อยๆรู้เรื่องขึ้นมานะตอนนี้เราก็เหมือนกับเด็กหัดเดิน หัดตั้งไข่ล้มลุกคลุกคลาน นะ กำลังเรียนรู้นะ นะมันก็เรียนรู้จากทุกข์นี่แหละเรียนรู้จาก เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเรานี่แหละนะ นะพอมันแข็งแรงดีแล้วรู้ผิดรู้ถูกรู้อะไรว่าทำอย่างนี้แล้วชีวิตมันจะแย่ทำอย่างนี้ชีวิตจะดีอะไรมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเอง การพัฒนาภายในก็อย่างนั้น แต่พอไปจมอยู่กับอารมณ์อย่างนี้แล้วมันทุกข์อ่ะเดี๋ยวมันจะถอยออกมาเอง พอไปปรุงแต่งอย่างนี้แล้วมันทุกข์อ่ะเดี๋ยวมันก็ถอยออกมาเองนะไม่มีใครอยากอยู่กับทุกข์หรอกเวลา ปฏิบัติเนี่ยนะเวลามันปวดมันเมื่อยอะไรเงี้ยไม่มีใครอยากอยู่กับมันหรอก เพราะฉะนั้นมันจะหาวิธีการปัญญามันจะค่อยๆค้นคว้าหาวิธีการที่จะอยู่กับทุกข์ยังไงให้มันได้ ใหม่ๆก็จะพยายามหนีทุกข์นั่นแหละแต่พอหนักๆเข้าจะรู้เองว่ามันหนีไม่ได้ แล้วมันก็พยายามอยู่กับทุกข์ให้ได้ โดยที่มันจะอยู่เหนือทุกข์อย่างนี้นะ นะแล้วมันจะเข้าใจว่าอ๋อไอ้กายใจหรือขันธ์ห้านี่มันทุกข์มันอยู่โดยธรรมชาติอยู่แล้วหนีมันไม่ได้หรอก ก็รับรู้มันไปดูมันไปอย่างที่มันเป็นอยู่ นะจนกระทั่ง วางใจอยู่เหนือมันได้นะใจอยู่เหนืออารมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นได้เหลือเหนือสุขเหนือทุกข์ได้ นั่นแหละมันถึงจะค่อยเห็นของจริงชัดขึ้นชัดขึ้น นะก็เรียกว่ารู้หรือเห็นตามความเป็นจริง นะเห็นตามความเป็นจริงเห็นอะไรเราเห็นอย่างที่มันเป็นของมันจริงๆไม่ใช่อย่างที่เราคิด นะแล้วก็ค่อยๆเริ่มเห็นเองว่าของจริงคือมันเกิดมันดับของมันอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา มาแล้วก็ไปนะเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ดับอยู่อย่างเงี้ยนะ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะอันนี้เริ่มเห็นของจริงเริ่มรู้แล้วว่าไอ้ที่ยึดถือว่าเป็นตัวเป็นตน นะอะไรทั้งหลายเนี่ยมันจะค่อยๆเบาบางไปเองจะค่อยๆเข้าใจชัดขึ้นมาเองนะ นะอ้าวเดี๋ยวสวดมนต์วัดก่อนเวลาสิบนาที